สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในวันนี้นะฮะเราอยู่กับคุณบูมนะฮะ เล่นเป็นโซเวียตสีแดงนะครับผมอยู่ฝั่งขวานะฮะส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีส้มนะครับผมคุณออฟสลิดนะฮะจริงๆนี่กด random นะฮะแล้วก็ random หรือว่าสุ่มได้ ฝั่งจักรวรรดินี่เองนะซึ่งผมก็จะเรียกสั้นๆว่าญี่ปุ่นนะ อืมก็ตามนโยบายเดิมนะผมไม่เรียกชื่อเต็มแน่นอนนะผมมันยาวนะ จักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยนะฮะ อ่า อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Cabana Republic นะครับผมเอ่อขออภัยนะเมื่อกี้ dead air ไปแป๊บหนึ่งนะกำลังนึกอยู่ว่าจะพูดอะไรนะ อ่ะ ก็มาดูกันนะฮะ ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีส้มก็ส่ง nano core มาตรงนี้นะจะกลางเป็นโรงฝึกทหารนะส่วนฝั่งสีแดงนี่ก็ส่งหมีวิ่งมา scout นะฮะ อย่างรวดเร็วนะครับผมอ่า <coughs> ขออนุญาตดื่มน้ำหน่อยนะเมื่อกี้ อ่า โอเคโรงถลุงแร่มาแล้วแล้วต่อไปนี่ผมว่าโรงรถมาแน่นอนเลย นะฮะอ่าหมีโดดลงน้ำมาตรงนี้แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับฝั่งสีส้มโอเคสร้างโรงฝึก แล้วก็ engineer ออกมาแล้วนะฮะ นี่วิศวกรนะ แล้วก็เข้าเข้าเข้าเยอะสิฮัลโหลสีส้ม ยังไงครับหมีเข้ามาฝั่งสีส้มโอเค นึกว่าจะไม่ทันซะแล้วนะฮะโอ้โหจังหวะเมื่อกี้นี่คือนิดเดียวจริงๆนะถ้าว่าหมีเข้ามาใกล้ๆกว่านี้แล้ว เดี๋ยวสีส้มอื้อทำไมเขาม้วนตัวอย่างนั้นนะฮะเฮ้ย โคตรเท่เลยท่านผู้ชม <laughs> อ่ะ ยังไงก็ตามนะฝั่งสีแดงก็ยึดบ่อน้ำมันไปแล้วเช่นกันนะโอเคแล้วตรงนี้ว่ายังไงครับมี Flak Trooper ออกมาสี่คน เปิด Flak Trooper มาอย่างนี้สนามบินอย่างนี้โอ้ผมว่าชัดเจนแล้วนะฮะ อ่ะมีเครื่องปฏิกรณ์พิเศษด้วยนะฮะยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่เลยนะก็คือจะทำ Flak Trooper Drop นะฮะโดยการใช้ตัว Helicopter Twin Blade นะฮะ อ่า <coughs> ขออภัยนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผม ถ้าเสียงผมเปลี่ยนก็ขออภัยด้วยนะฮะส่วนท่านผู้ชมก็รักษาสุขภาพกันดีๆด้วยนะฮะอ่า <coughs> เฮ้ย อ่ะโอเคเออ หายดีละเป็นปกติ <laughs> หนึ่งสองสามเอ๊ะแต่ว่าใช้สี่คนละ Twin Blade ลำหนึ่งมันจุได้ห้าคนนะ ทำไมใช้แค่สี่สงสัยประหยัดงบประมาณละมั้งนะฮะอ่าโอเคลงจอดแมปเข้าไปอย่างรวดเร็วนะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีส้ม สร้างเทงงูมาแล้วนะนี่ โรงผลิตหุ่นรบจักรกลแล้วก็ยังคงบั๊กอยู่เหมือนเดิมนะ อ่าปกติเนี่ยบนหลังคาเนี่ยมันจะมีไฟบอกนะว่าเป็น tier หนึ่งสองสามนะแต่นี้มันไม่มีไฟบอกนะนี่มัน มันมืดเลยนะอ่า <laughs> อ่ะแล้วตรงนี้ยังไงครับ เอ้าจ้าเอกับ Twin Blade พอดีนะครับ แตก โอ้โห ฝั่งสีแดง อื้อหือ เสียตังค์ไปอย่างเยอะเลยนะ เสียตังค์เท่าไหร่เนี่ยไหนเขาดูซิ Flak Trooper คันหนึ่ง คนหนึ่งสี่ สี่สี่สิบหกพันหกนะฮะ พันหกบวกกับพันสองทั้งหมดเป็นสองพันแปดโอ้โห เยอะอยู่นะเนี่ย โอ้โห แล้วบินสวนกันกับเทงงูพอดีนะ จังหวะแบบนรกมากเลยนะสำหรับฝั่งสีแดงนะครับ โอ้โห ฝั่งสีส้มนี่คือแบบ น่าจะเรียกได้ว่าเอามือทาบอกแล้วนะ เกือบจะโดนแล้วนะ <laughs> อ่ะ ยังไงครับ อุ้ย โรงไฟฟ้าโรงที่สามนะฮะ จะเล่นอะไรครับเนี่ย มีทราบ อ๋อ โรงเก็บแร่ตรงนี้นี่เองนะฮะ โอเค ส่วนฝั่งสีแดงก็มิกสี่ลำเลยนะ สร้างขึ้นมาเพื่อเคาน์เตอร์ตัวเทงงูโดยเฉพาะนะครับผม อ่า ส่วนตรงนี้มีการวางโรงสกัดสินแร่ไว้นะฮะ ฝั่งสีแดงนะครับ ขยายฐานเพิ่มเติมนะ ณ จังหวะนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ใครปะทะกัน ยังไงครับ มิเซิร์ฟ แต่ที่แน่ๆฝั่งสีส้มเอาทหารยัดเข้าไปนะ น่าจะเป็นทหาร Imperial Warrior นี่แหละ นะ ทหารยิงปืนกลธรรมดา นะครับ แล้วตรงนี้ยังไงฮะ มิกเข้ามาอย่างนี้ มี Twin Blade เข้ามา Twin Blade ไม่ยิงบ่อน้ำมันด้วยนะฮะ บิน บินผ่านไปเลยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะฮะ จ้าเอกระโรงเก็บแร่นะฮะ โอเค ชัดเจนนะครับ Twin Blade นี่เก็บงานแน่นอนฮะ ส่วนฝั่งสีส้มยังไงฮะ โอ้โห เทงูสี่ตัว ห้าตัว ผมว่าไม่พอนะ เทงูนี่ต้อง ผมว่าต้องเยอะกว่านี้อ่า แล้วตรงนี้ โอ้ เครื่องกำเนิดท่าเรือ Docks Core นะฮะ อ่า ยังไงครับ วางไหม ยังไม่วางนะเนี่ย เงียบกริบนะฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะ ตรงนี้เทงูมายิงสู้นะฮะ พอสู้ได้ ผมว่าสู้ไม่ได้นะ อย่างที่บอกนะครับ เรียบร้อยนะฮะ เทงูแตกหมดเลยนะ รถเก็บแร่ก็ด้วยนะ โอ้โห ต้องสร้าง กดสร้างใหม่นะเนี่ย ราคาตั้งพันสี่เลยนะ อย่างเยอะเลยนะ อ่า ตรงนี้ยังไงครับ วี เอ็กซ์ เข้ามานะครับ ซอยมิกไม่ร่วงนะ แต่เกือบร่วงนะ เลือดแดงนะผม สภาพก็ยับเยิน เอ๊ะ ไม่ยับเยิน เอ้า เขาไม่มีโมเดลเครื่องบินมิกเวลาสภาพมันใกล้จะพังนะฮะ ไม่มีนะ <laughs> อ่ะ รถถังสึนามินะครับผม unit tier สอง แล้วตอนนี้ฝั่งสีส้มตังหมดด้วยนะ production ไม่ไหลเลยนะ อ่า ต้องให้รถเก็บแร่มาส่งแร่ เอ๊ะ ไม่สิ อันนี้เขากด on hold ไว้นะเนี่ย ทำไมมีสามอ๋อ จะได้เอาเงินมาสร้างรถเก็บแร่ตรงนี้ก่อนนะ อ่า แล้วค่อยสร้าง unit ต่อสู้ต่อนะ เป็นอะไรครับ เทงูนี่เองนะ ส่วนตรงนี้ โอ้โห Twin Blade อย่างชิลเลยนะครับ แล้วฝั่งสีส้มก็ไม่กดซ่อมด้วยนะเนี่ย โอเค ยิงปืนกลยิงจรวดอัดเข้าไปนะ จังหวะนี้ แตกแน่นอนฮะ ถ้าฝั่งสีส้มไม่รีบเข้ามาเคลียร์นะฮะ ส่วนตรงนี้ยังไงครับ หมีเจอยาริ โอ้โห ยาริเก็บงานเรียบร้อยนะ อ่า เสร็จแล้วก็ดำน้ำลงไปเหมือนเดิมนะ อ่า mechanic ของเกมภาคสามนะ unit เรือดำน้ำเนี่ยเวลาจะโจมตีมันต้องขึ้นมาบนผิวน้ำก่อนนะ อ่า มันจะไม่สามารถโจมตีตอนอยู่ใต้น้ำได้นะครับ อ้าว จ้าเอกันแล้วนะ ตรงนี้ โอ้โห ตอร์ปิโด อื้อหือ มันชื่อ skill อะไรนะ ตอร์ปิโดพิฆาต เอ้ย ตอร์ปิโดขนาดรุนแรง ตอร์ปิโดพิฆาตอะไรวะ เริ่มใช้ตอร์ปิโดคู่หนึ่งคู่ที่ไม่มีระบบนำทางที่ให้ผลแม่นยำเพื่อทำลายอะไรก็ตามที่อยู่ข้างหน้านี่แหละฮะ ปล่อยออกไปทีเดียวยาริแตกเลยนะ อ่ามาเจอกันอีกหนึ่งลำนะ จังหวะนี้ยิงไหมฮะ อื้อหือ ยิงนะครับ ยาริพุ่งชนนะครับ แต่อาคูล่าเลือดมันเยอะกว่านะ มันไม่พังนะฮะ อ่า จังหวะนี้ต้องใช้ยาริอีกลำหนึ่งพอไหม อืม น่าจะพออยู่นะ ยาริสองลำน่าจะระเบิดอาคูล่าได้หนึ่งลำอ่ะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีส้มมาแล้วนะครับผม เป็น วี เอ็กซ์ นะฮะ แปลงร่างบินขึ้นฟ้าเลยครับ ยิงปืนคุ้มกันทิ้งก่อนนะ แตกเลยนะ เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ว่าไงฮะ มีเข้ามาสอย วี เอ็กซ์ แล้ว วี เอ็กซ์ ล่วงใส่ อื้อหือ เทงูก็แตกตามไปแล้วจังหวะนี้ โอ้โห อย่างดุเดือดเลือดพล่านนะ ตูมนะครับ เอ็ม ซี วี ฝั่งสีแดงเพิ่งจะได้ขึ้นมาบนบกนะ อ่า วิ่งสวนกับสึนามิพอดีนะ จังหวะเมื่อกี้นี่น่าจะวิ่งไปเหยียบสึนามิซะหน่อยนะเนี่ย <laughs> แล้วตรงนี้ไงครับ อาคูล่านะครับ มาแล้วนะ ทำลายท่าเรือบึ้มไปแล้วนะ ส่วนฝั่งสีส้มต้องเอา เอ็ม ซี วี ขึ้นบกนะครับผม อยู่บนน้ำต่อไปนี่ไม่ไหวแน่นอน อ่ะ ตรงนี้มีหมีลอยน้ำอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ อ่า แล้วยังไงครับ ฝั่งสีแดงหลังจากที่ ซื้อเวลาไปเมื่อกี้นะ อ่า เบี่ยงเบนความสนใจไปสักหน่อยเมื่อกี้นะ ย้าย เอ็ม ซี วี ขึ้นมาบนนี้เพื่อขยายฐานณจุดนี้นะครับผม กลางเลยเรียบร้อยนะ เป็นสถานีก่อสร้างนะฮะ Construction Yard นะฮะ ตามเนื้อเรื่องก็คือสถานีก่อสร้างเนี่ยจะเป็นหมายถึงเนื้อเรื่องภาคสามนะฮะ ของฝั่งโซเวียตนะ เป็น เอ่อ สิ่งก่อสร้างที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เตรียมพร้อมวัสดุสำหรับไซต์ก่อสร้างนะ อืม ส่วนไซต์ก่อสร้างเนี่ยก็จะให้พลเรือนมาก่อสร้างให้นะ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าตังค์จะหมดด้วยนะ ฝั่งสีแดงเนี่ย โอ้โห ตรงนี้เก็บแร่อย่างสบายใจนะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีส้มนี่คือเล่นท่าเรือไม่ได้แล้ว พลาดแล้วนะฮะ อ่า สร้างโรงทหารมานะ แล้วโรงรถนี่สร้างอะไรเร็วขนาดนี้นี่ อ๋อ วี เอ็กซ์ นี่เอง หรือว่าจะเป็นเทงูนะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงตรงนี้ว่าไงครับ อากาศยาน โอ้โห เพียบพร้อมมากเลยนะ เฮลิคอปเตอร์ Twin Blade สามลำนะครับ กับมิกอีกสี่ลำนะ อ่า ก็เคลื่อนทัพออกแล้วนะ จังหวะนี้ นะครับผม อ่า ตอนนี้ที่บ้านผมเนี่ยก็มีฝนตกด้วยนะ ถ้าเสียงฝนเข้าไมค์ก็ขออภัยนะ อ๋อ Twin Blade แวะยิงตึกก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะครับผม เอ๊ะ แต่ว่าถ้าหากว่าตึกพังเนี่ยผมสงสัย ว่า อ้าว โอเค ต้นมะพร้าวหายไปแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> กำลังจะถามเลยนะว่าถ้าตึกพังเนี่ยต้นมะพร้าวมันจะหายไปด้วยเปล่า <laughs> โอเค มันหายไปแล้ว แล้วตรงนี้สึนามิลงน้ำมายิง เอ็ม ซี วี อย่างสบายใจนะ ฝั่งสีแดงส่งมิกนำมาก่อนตามมาด้วย Twin Blade นะ โอเค สึนามิไม่เหลือนะครับ บึ้มนะ ไม่รอดนะ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วคุณ อ๋อ ถูกแล้ว <laughs> ผมลืมไป ผมกำลังจะพูด เมื่อกี้จะพูดว่าฝั่งสีแดงทำไมไม่ขยายตรงนี้นะ ผมลืมไปว่าสีแดงนี่เขาอยู่ฝั่งขวานะ เขาก็เลยสร้างตรงนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะ <laughs> อ่ะ ส่วนฝั่งสีส้มตรงนี้มี โอ้โห วี เอ็กซ์ Tsunami กับ เทงุนะ อ่า ตามมาด้วยแทงบัสเตอร์สองคนนะ แต่ว่าทหารราบเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ช้าหน่อยนะ อ่า ตรงนี้ว่ายังไงครับ ค่อยๆกระดืบกระดืบมานะ ฝั่งสีส้มนะฮะ อ่า เออ ลืมบอกไปสีส้มนี่คือสีประจำกองทัพจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยในเกมนี้เลยนะ ส่วนสีแดงนี่ก็โซเวียตเช่นเดิมนะครับ ตรงนี้ยังไงครับ Twin Blade มายิงรถเก็บแร่แตกอีกแล้วนะ โอ้โห บ่วนใช้ได้เลยนะครับ อ่า แค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องยิงโรงเก็บแร่ให้มันพังก็ได้นะ แค่สกัดไว้ไม่ให้โรงเก็บแร่มันเก็บแร่ได้ก็พอนะครับ ถือว่าเป็นการป่วน economic ไปได้ในรูปแบบหนึ่งเลยนะ อ่า แล้วตรงนี้ว่าไงครับ Twin Blade ไม่ใช่ Twin Blade เฮลิคอปเตอร์ วี เอ็กซ์ เออ นะฮะ โอ้ ขออภัยนะ เมื่อกี้ลิ้นพันกันนะฮะ อ่า เจอกันได้ทุกคลิปนะ อาการลิ้นพันกันเนี่ย ใครรู้วิธีแก้อาการลิ้นพันกันก็รบกวนคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะ <laughs> อ่ะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ เอ๊ะ มิกอยู่ไหน อ๋อ ไม่ทราบแต่ที่แน่ตรงนี้คือ Twin Blade นะ อ้าว แล้วตรงนี้ฝั่งสีส้ม ส่งเวียกมายิงบ่อน้ำมันนะฮะ บึ้มไปแล้วนะ แก้แค้นที่ตัวเองเสียบ่อน้ำมันไปก่อนหน้านี้นะครับ ตรงนี้ โอ้โห มีสี่ลำเรียงแถวหน้ากระดานหกลำ สนามบินสองที่เลยเหรอ โอ้ ใช่จริงด้วยนะ บนบกที่หนึ่งกับบนน้ำอีกที่หนึ่งนะฮะ นี่อย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ แล้วยังไงต่อครับ จังหวะนี้ฝั่งสีส้ม อ่า ยังไม่บุกเข้าตรงๆนะ เคลียร์ตึกก่อนนะครับ จังหวะนี้ ว่าแต่มีอะไรอยู่ข้างในตึก ทหารเกณฑ์ มี Flak Trooper ด้วยคนหนึ่ง โอเค ออกมาปุ๊บโดนเทงูจัดการเก็บงานไปหมดเลยนะ เรียบร้อย แล้วก็มายิงโรงเก็บแร่ด้วยนะ จังหวะนี้ อ่า โอ้ มี Tank Buster เข้ามากระหน่ำยิงเข้าไปด้วยนะ พังแน่นอนครับ จังหวะนี้ แล้วฝั่งสีแดงเขาไม่เข้ามาคุ้มกันหน่อยแล้วนะ โอเคมาแล้วนะครับ เป็น Twin Blade เข้ามาก่อนนะ เจอ วี เอ็กซ์ ยิงเสียลักษณะนี้ วี เอ็กซ์ ลงพื้นหมดเลยนะ เรียบร้อยครับ โรงเก็บแร่บึ้มนะฮะ อื้อหือ นึกว่าจะไม่บึ้มซะแล้วนะ อ่า ฝั่งสีส้มเคลื่อนทัพต่อเลยนะ แต่ไม่แน่นะ ฝั่งสีส้มนี่เขาอาจจะแพ้ก็ได้นะ ดูจากจำนวน Twin Blade นะ Twin Blade โอ้ แต่ว่า วี เอ็กซ์ ก็เยอะอยู่นะเนี่ย อ่า ตรงนี้มีปืนคุ้มกันด้วย แล้วฝั่งสีส้ม คุณไม่มีกองทัพมาเสริมนะครับ อ่า มีแต่อีกทัพหนึ่งนะ สร้าง สร้างไว้รอนะ รอสวมนะครับ จังหวะนี้ อ่า เข้ามาตรงนี้ยังไงครับ มิกร่วงนะ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ปืนคุ้มกันยิงเลยนะ อ่า มีปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานด้วยนะ Flak Cannon นะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห ป้อม ไม่ใช่ป้อม อ่า เฮลิคอปเตอร์ร่วงมาเลยนะ อ่า ยังไม่หมดนะครับ เหลือตรงนี้อยู่นะครับ อ่า เรียบร้อยครับ แจกจ่ายกระสุนนะฮะ อือหือ ตรงนี้มิกเข้ามาก็โดนสอยครับ แตกหนึ่งแตกสองนะครับผม เท่าที่เห็นด้วยสายตานะ เรียบร้อยนะครับ อ่า ฝั่งสีส้มส่งกองทัพเข้ามาเสริมนะ อ่า ตรงนี้ยังไงฮะ Tank Buster ยิงสู้กับปืน sentry กันนะ แตกเรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ แล้ว Flak Cannon นี่ล่ะ ไม่ยิงเหรอ ไม่ยิงนะ ตรงนี้ยิง อือหือ Bullfrog แตกก็ตรงนี้ อู้ Twin Blade อย่างเยอะ ไม่ไหวแล้วครับ ฝั่งสีส้ม สู้ไม่ไหวแล้วนะฮะ จังหวะนี้เรียบร้อยครับ แตกนะฮะ เบสก็แตกแล้ว ตัวเทงุก็ไม่เอาขึ้นฟ้า เท่าขึ้นฟ้าก็โดนสอยนะ เรียบร้อยครับผม โอเค เรียบร้อยจริงๆแล้ว จังหวะนี้นะฮะ ตูมนะครับ ฝั่งสีส้มมีมาเติมอีกนะ แต่สีแดงก็สู้ไหวไหม สีแดงสู้ พอสู้ได้อยู่นะ อ่า มี Twin Blade เข้ามานะ ยิงสู้กับ วี เอ็กซ์ เลยนะ จังหวะนี้ โอ้โห เป็นภาพที่สวยงามมากนะ สรุปสุดท้ายแล้ว Twin Blade แตกนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีส้มเข้ามายิงโรงทหารต่อนะครับ บึ้มนะฮะ เรียบร้อยครับ ติดดาวเลยนะฮะ สึนามิคันนี้ โอ้โห แล้วฝั่งสีแดงเขาจะแก้ยังไงล่ะเนี่ย อ่ะ Twin Blade ออกมาก็โดนสอยอีกนะครับ จังหวะนี้ตูมไปแล้วนะ ตรงนี้ยังอยู่ เอ็ม ซี วี โอ้โห สร้างโรงเก็บแร่สองโรงนะ จุดนี้เลยนะ บนน้ำนี้เลยนะครับ ส่วนฝั่งสีส้มก็เข้ามาอย่างชิวๆเลยนะ อืม Tesla Coil โอเค นะฮะ เออ ข้อดีอย่างหนึ่งของฝั่งโซเวียตนะ ก็คือเวลาคุณวางไซต์ก่อสร้างเนี่ย คุณสามารถกดซ่อมแซมได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องรอให้สิ่งก่อสร้างมันสร้างเสร็จก่อนนะ อ่า แต่ถ้าเลือดหมดนี่ก็คือ ก็เรียกได้ว่าได้เงินคืนนะ เออ นะ แต่ถ้า ถ้าสร้างเสร็จแล้ว แล้วแตกก็ไม่ได้เงินคืนนะ แหน่ อย่างนี้เป็นต้นนะ <laughs> เรียบร้อยครับ อ้าว กำแพงแตก สึนามิเข้าไปยิงรถเก็บแร่นะฮะ จังหวะนี้ โอ้ แล้วมีหุ่นโดรนมาซ่อมมาแซมด้วยนะ อ่า โอเค ก็สักพักหนึ่งเลยนะ แล้วตรงนี้ครับ วี เอ็กซ์ โดนบูฟล็อกสอยแล้ว วี เอ็กซ์ ร่วงไม่ โอ้โห นิดนึง โรงทหารก็จะแตกแล้วนะ ใช่ไหมครับ โอ้โห Tesla Trooper เอาแล้วสึนามิเข้าปะทะอย่างนี้ สึนามิมันเหยียบเทสลาไม่ได้นะครับ แต่เทสลานี้รู้สึกว่าจะมี skill นี้ด้วยนะ คลื่นไฟฟ้านี่ไง ปล่อยพลังแม่เหล็กไฟฟ้าที่จะทำให้ยานพาหนะของศัตรูต้องปิดตัวลงในขณะ ขณะเดียวกันทหารเทสลาก็ไม่สามารถโจมตีได้นั่นแหละ ก็คือทำ stun รอบๆตัวเองนะ อ่า โอ้โห เกมนี้ เอ้า ยังร่วงอีกเหรอ อ๋อ มี วี เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะ กับสึนามิอยู่นะ ยังไงล่ะ สีแดงคุณต้องเข้ามาเคลียร์นะ ไม่งั้นนี่ไม่ได้นะ อะ วี เอ็กซ์ โดนใครยิง อ๋อ Flak Trooper นะ ที่เข้ามาจากข้างๆโรงเก็บแร่ตรงนี้ แล้วยังไงครับ มี Twin Blade ออกมาแล้วนะ ลำหนึ่งนะ จุดนี้นะ วี เอ็กซ์ แตกตุ้มนะครับผม โอ้โห splash damage ไปโดน เอ่อ ตัวสนามบินด้วยนะ แล้วว่าไงฮะ สึนามิคันนี้เหยียบเลยนะครับ เรียบร้อยนะ Twin Blade ก็บินตามเลยนะ แตกแน่นอนครับ จังหวะนี้ ตูมเรียบร้อยนะครับ โอ้โห สรุป Twin Blade ได้ เอ่อ ได้ยศดาวเลยนะ ติดดาวเลยครับ แล้วจังหวะนี้ฝั่งสี อื้อหือ สีส้ม ส่งสึนามิเข้ามาเรื่อยๆ คิดว่าจะกดได้เรื่อยๆนะฮะ จังหวะนี้ อ่ะ มี วี เอ็กซ์ มาด้วยนะ ตัวหนึ่งเอาไว้สอย Twin Blade นะฮะ จังหวะนี้ อ่า สึนามิแตกเรียบร้อยครับผม Twin Blade ว่าไง รอดไหม ไม่รอด นะฮะ เกือบรอดแล้วนะครับผม ไม่ทันฮะ ลงน้ำไปเรียบร้อยนะครับผม อื้อหือ เป็นอะไร เป็นภาพที่น่าเศร้ามากนะ ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน ผมว่าน่าจะแตกอะ จังหวะนี้ อันนี้อะไรเอ่ย โรงงานสงคราม โรงงานสงครามนะครับผม เป็นสิ่งที่คุณควรจะเล่นตั้งแต่แรกนะฮะ แต่คุณก็ดันไปเล่นเทคอากาศยานนะครับผม โอ้โห ทั้งๆที่คุณก็รู้อยู่ว่าฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขามีอาวุธต่อต้านอากาศยานที่ดีมากนะฮะ อ่า แล้วสุดท้ายก็ บึ้มนะฮะ อ่ะสึนามิยังอยู่นะสู้กับเทสลาผมว่าไม่ไหวอ่ะ เทสลาจัดการได้อยู่แล้วนะบึ้มเรียบร้อยครับผมอ่ะสึนามิมาอีกคันนึงนะ ไม่ครับเทสลาโอ้โหตรงนี้ประชิดเลยครับตูมนะครับ splash damage เข้ามาเทสลายังไม่ตายนะ ยังได้อยู่นะยังยืนอยู่นะ จังหวะนี้มี วี เอ็กซ์ เข้ามาอีกลำหนึ่งนะแล้วไม่มีอะไรมายิงมันเหรอ ขายโรงทหารทิ้งนะรู้สึกว่าตังค์น่าจะไม่พอนะโอเคโรงรถเพิ่งจะเสร็จนะครับผมจังหวะนี้ ปันจันบทขยี้แตกเรียบร้อยครับโรงรถสร้างไม่ทันนะครับผมโอ้โหก็คือฝั่งสีแดงเขาใช้ตัวปั้นจันเนี่ย ในการสร้างโรงรถนะฮะ แตกไปเลยนะครับผม ต้องใช้ เอ็ม ซี วี สร้างแล้ว M เอ็ม ซี วี อยู่ไหนวะ ฮะฝั่งสีแดงไม่มี เอ็ม ซี วี เอ๊ะผมไม่เห็น ไม่มีปะ ไม่ทราบน่าจะไม่มีละมั้งนะฮะจังหวะนี้ เรียบร้อยครับสนามบินแตกหนึ่งนะอ่าเหลืออยู่อีกหนึ่งหลังนะจังหวะนี้แล้วยังไงฮะ ฝั่งสีส้มถอยทัพกลับก่อนนะจังหวะนี้มาฟาร์มใหม่นะ สั่งสมกำลังใหม่นะครับจังหวะนี้แล้วตรงนี้ยังไงครับสึนามิมายิงรถเก็บแร่นะ สบายใจมากเลยนะอ่ะฝั่งสีแดงเปิดเกราะแล้วนะแล้วผมกดคลิกรถเก็บแร่ไม่ได้ด้วยนะครับเนี่ยโอ้ให้ตายเถอะ optimize เกมมาไม่ดีเลยอ่ะ <laughs> เรียบร้อยนะสุดท้ายก็พังอยู่ดีนะครับ เปิดโล่นี่ไม่ใช่ว่า damage ไม่เข้านะแค่ damage เข้าน้อยกว่าปกตินะ แต่สุดท้ายสึนามิคันนี้ก็บึ้มไปนะ ทำหน้าที่เพื่อองค์จักรพรรดิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะตรงนี้ฝั่งสีแดงโอ้ยังดีนะที่มีทหารราบอยู่แต่รู้สึกว่า production เขาน่าจะเหลือแต่อากาศยานแล้วนะ เนี่ยเพราะว่า เอ็ม ซี วี ผมก็ไม่เห็นแล้วนะเขาน่าจะขายทิ้งไปแล้วมั้ง อืม นะครับแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ย Twin Blade บินเข้ามาแล้วฝั่งสีส้มโอ้โหมีการต้อนรับอยู่นะด้วย วี เอ็กซ์ สามตัวนะครับผมว่าไม่น่าไหวนะอ่า นะฮะจังหวะนี้อ่าแล้วยังไงครับโปรยกระสุนใส่โรงเก็บแร่ขายทิ้งเลยนะฝั่งสีส้มนะได้ทหารมาคนนึงแล้วก็โดนยิงตายไปเป็นที่เรียบร้อย อือหือ จังหวะนี้ฝั่งสีแดงนี่มีข้อดีก็คือยังมีโรงเก็บแร่เหลืออยู่แล้วตอนนี้ก็ตังหมดนะ อันนี้คือข้อเสียแล้ว <laughs> ต้องขายนะ ตังหมดจริงๆนะครับผม <laughs> เหลือรถเก็บแร่อยู่หนึ่งคันคันเดียว โอ้โหทำหน้าที่เอ้ยไม่ไม่น่าจะคันเดียวสิต้องสองคันสิมีตรงนี้ด้วยยังไงอ่าอีกคันหนึ่งนะ แต่ว่าฝั่งสีส้มเนี่ยข้อข้อดีคือเขายังมี production เหลืออยู่นะแต่ว่า เอ็ม ซี วี ก็ก็ไม่เหลือแล้วนี่หว่าเอ้า ต่างฝ่ายต่างไม่มี เอ็ม ซี วี เหลือแล้วนะฮะแต่ว่าฝั่งสีส้มนั้นก็มีโรงรถกับโรงทหารอยู่นะ อ่า เดี๋ยวยังไงนะครับจังหวะนี้ฝั่งสีแดง สร้างโรงรถมาก็สร้างก็เหลือแค่เอ่อ Bullfrog อยู่คันเดียวนะแล้วเมื่อกี้นี่จะสร้างโรงใหม่เนี่ยก็ไม่ทันด้วยนะ ฝั่งสีส้มจัดการตัวสร้างไปได้ก่อนนะ <laughs> อ่าแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงครับ วี เอ็กซ์ เข้ามาแล้วครับยิงมิกร่วงมาบึมนะ อืมตรงนี้สอย Twin Blade Twin Blade ไม่รอดนะครับแตกกลางอากาศเรียบร้อยนะจังหวะนี้โอ้โหเทสลายิงสู้กับ เทงูไม่ไม่ได้ยิงเลยด้วยซ้ำนะแต่ว่าเทสลาเนี่ยตายไปแล้วนะเรียบร้อย อืมจังหวะนี้ว่าไงนักรบจักรวรรดิ ชักดาบออกไปฟันทหารเทสลาได้อยู่นะแต่ว่าเทสลานี่อาวุธเทสลานี่รู้สึกว่าจะยิงทหารทีเดียวตายนะ อ่า ในเกมภาคสามนี่นะแต่ว่าถ้าภาคสองนี่ก็ยิงทหารทีเดียวตายแน่นอนอยู่แล้วนะแล้วตรงนี้อะไรเนี่ยรูปปั้นเอ้ารูปปั้นล้มปะโถ ไม่ใช่ล้มเนี่ยแตกเลยนะเนี่ยโอ้โห นี่ครับเทสลายิงสู้กับเทงุไม่ไหวสิฮะแตกแล้วเรียบร้อยครับจังหวะนี้มิกเข้ามายังไงครับ ไม่รอดผมว่าฝั่งสีแดงนี่รอดยากแล้วนะ อ่าเพราะว่าฝั่งสีส้มเนี่ยเขาก็จะปั๊ม unit ต่อต้านอากาศยานมาเรื่อยๆนะ ในขณะที่ฐานของคุณก็โดนยิงไปเรื่อยๆนะอ่ะจังหวะนี้มี วี เอ็กซ์ ลำหนึ่งนะเสียสละบินขึ้นฟ้านะครับโปรยจรวดลงมานะแล้วบูฟร็อกจะเข้าไปยิงเข้าไปยิงไม่ได้นะไม่มีมุมยิงนะฮะโอเคตรงนี้มีมุมยิงแล้วเอ้ยออกนอกระยะยิงอ่าพอดีแล้วจังหวะนี้ว่าไงครับโรงทหารแตกตูมเรียบร้อยนะเอ๊ะทำไมเขาสร้างใหม่ได้ เอ็ม ซี วี เขายังอยู่เหรออ๋อยังอยู่อยู่นะอ๋อเขาน่าจะสร้างมาใหม่นะจากสนามนาวีนะ อ่าเป็น เอ็ม ซี วี คันใหม่นะเนี่ยใช่ไหมอ่าเลขสามด้วยนะโอเค เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้โอ้โห ฝั่งสีแดงกลับมาทวงคืนความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งนะแล้วโรงไฟฟ้าแตกโอ้โหสนามบินอ๋อสนามบินอยู่นี่นะ รอดอยู่นะโรงไฟฟ้าแตกโรงเก็บแร่แตกโอ้โหพังไปหมดเลยนะโรงทหารด้วยนะ ว้าว ทางป้อมปืนอีกต่างหากนะฝั่งสีแดงต้องสร้างฐานใหม่นะเนี่ย นี่ไงเครื่องปฏิกรณ์พิเศษนะ มาอยู่ตรงนี้นะครับผม โอ้โห สุดขอบโลกสุดขอบแมป <laughs> อ่ะยังไงครับอาคูล่ายังอยู่อยู่นะ อ๋อถึงว่าล่ะทำไม เอ่อ replay ตัวนี้นี่ขนาดไฟล์มันถึงใหญ่จังนะเพราะว่าเขาเล่นกันอย่างนี้นี่เองนะเกมเลยยาวนะผม โอ้โหแล้วก็พลิกกันไปพลิกกันมานะ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเอ้ามิกแตกอีกแล้วนะโอ้แตกกลางอากาศอ๋อโอเคแอนิเมชัน bug อ้าว bug อีกแล้ว จมลงไปสิเออนะฮะ <laughs> ตรงนี้อ่ะแต่ว่ายังดีอยู่นะที่มีเขตก่อสร้างบนจุดเกิดนี้ได้อยู่นะอ่าปันจันบทขยี้โอเคจำเป็นต้องสร้างแล้วฮะจังหวะนี้ เออ อาคูล่าอาคูล่าคุ้มกันโรงเก็บแร่อยู่นะเนี่ย อืมแล้วฝั่งสีส้มเขาไม่สร้าง เอ็ม ซี วี คันใหม่นะ <laughs> ฝั่งสีแดงนี้จะ กลับมาฟื้นคืนชีพได้นะเนี่ย จังหวะนี้ยังไงครับทวินเบลดโอ้โหสามลำ เจอทิ้งงูอะไรแตกอ๋อ บี เอ็กซ์ นะฮะ แตกหนึ่งอ่ะมีมาเติมอีกหนึ่งนะรวมกันเป็นสองตัวนะมีเทงูเข้ามาด้วยนะเทงูเอาไว้เคลียร์ทหารราบนะ จังหวะนี้ยังไงครับทวินเบลดแตกไปอีกแล้วนะร่วงนะครับผมจังหวะนี้เทงูตัดสินใจบินขึ้นฟ้านะบินปุ๊บโดนโดนยิงนะเนี่ยอ่านี่ไง ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานอุ้ยมีรถถังสึนามิเข้ามาอีกแล้วนะ จังหวะนี้ ว่ายังไงครับฝั่งสีแดงพยายามสร้างไซต์ก่อสร้างเออไม่ใช่สร้างโรงทหารขึ้นมานะโอ้โหสีแดงใช้เอ่อ อะไรนะดาวเทียมแม่เหล็กนะพยายามที่จะดูดยานเกราะของฝั่งสีส้มนะ สีส้มก็วิ่งหนีตายสิครับลักษณะนี้ อ่าใช้ได้ไปเดียวหายแล้วเรียบร้อยครับอ่ายังไงครับทหารกับหมีมาปะทะกันนะตายคู่นะ อ่าอาวุธเมเลนะครับ ตรงนี้ เทงุบินขึ้นฟ้าร่วงร่วงในทันทีนะ <laughs> อย่างเร็วเลยนะผม โอ้โห เออฝั่งสีส้มเขาไม่สร้าง เอ็ม ซี วี ใหม่จริงๆด้วยนะ เน้นเอาเงินไปสร้างกองทัพอย่างเดียวเลยนะ คือกะจะปิดเกมให้ได้นะ โดยที่ไม่รู้ว่าฝั่งสีแดงนี่เขาฟื้นคืนชีพนะ ใช่ไหมเออยังไม่รู้นะฝั่งสีส้มสีส้มยังไม่เห็นนะเนี่ยว่าสีแดงสร้างฐานอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ไงเห็นแต่มีไซต์ก่อสร้างผุดขึ้นมานะ จังหวะนี้ โอ้โหแล้วสุดท้ายแล้วฝั่งสีส้มแตกนะฮะ แต่ก็ยังไม่กดยอมแพ้นะครับยังคงมาเรื่อยๆอุ้ยมี tank buster ด้วยนะคนนึงมุดดินเปิด map อยู่นะเนี่ย โอ้โหมองเห็นไกลอยู่นะ อ่า อันนี้อะไรใครทำอะไรทิ้งดาวเทียมใส่ไม่พังนะเกือบพังนะผมโอ้โหเลือดแดง แล้วหลังนี้นี่เลือดเหลืออยู่ปริมเดียวนะปริมเดียวแบบนิดเดียวจริงๆสกิดนิดนึงคือไปคือไปเลยนะ บึ้มเลยนะ <laughs> เวกโอ้โหเวกเดินมาตัวเดียวเดียวๆอย่างนี้มันไม่ไหวสิฮะบึ้มนะ เป็นผมถ้าผมเป็นฝั่งสีส้มเนี่ยผมกดยอมแพ้แล้วนะ คือขนาดสร้างกองทัพโถมเข้ามานั่นไงเรียบร้อยครับเขากดยอมแพ้จริงๆด้วยนะ คือขนาดสร้างกองทัพแบบใหญ่ๆโถมเข้ามาเนี่ยฝั่งสีแดงเขายังกันบ้านได้นะ เออ นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะฮะในเกมนี้ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณบูมฝั่งสีแดงนะฮะ อ่าคุณดูจำนวน unit สิโอ้โหถือว่าใกล้เคียงกันตลอดทั้งเกมนะแต่ว่าฝั่งสีส้มนี่จะเยอะกว่านะ อ่าส่วนสิ่งปลูกสร้างนี่สีแดงเยอะกว่าอยู่แล้วนะทรัพยากรทุยลิ้นพันกันอีกแล้ว ทรัพยากรนะฝั่งสีแดงนำนะครับผมนี่คือสาเหตุที่เขาชนะนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ